สิ่งที่จะเกิดกับวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สิ่งที่จะเกิดขึ้นสำหรับ บุคคลที่เกิดในวันอาทิตย์ที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั้นมีดวงชะตาเปรียบเสมือนดวงอาทิตย์ที่ส่องแสงเจิดจ้าเต็มไปด้วยพลังงานบวกความมั่นใจและความกระตือรือร้นคุณเป็นผู้นำที่มีเสน่ห์ดึงดูดและสามารถสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่นได้ง่ายไพ่บ่งบอกถึงโอกาสในการเติบโตและความสำเร็จในหลายด้าน ภาพรวมเหตุการณ์ที่อาจเกิดขึ้น ความสำเร็จในหน้าที่การงานคุณจะมีโอกาสได้แสดงความสามารถและได้รับความไว้วางใจจากผู้บังคับบัญชาอาจมีโอกาสเลื่อนขั้นหรือได้รับมอบหมายงานใหม่ๆที่ท้าทาย ความก้าวหน้าในธุรกิจหากคุณทำธุรกิจส่วนตัวจะมีโอกาสขยายกิจการหรือได้ลูกค้ารายใหม่ๆเข้ามา ความมั่นคงทางการเงินสถานการณ์ทางการเงินของคุณจะดีขึ้นมีโอกาสได้รับเงินก้อนโตหรือโชคลาภ ความรักที่ราบรื่นหากมีคู่รักอยู่แล้วความสัมพันธ์จะมั่นคงและอบอุ่นมากขึ้นอาจมีการวางแผนอนาคตร่วมกัน สุขภาพแข็งแรงโดยรวมแล้วสุขภาพของคุณจะแข็งแรงดีแต่ควรระวังเรื่องความเครียดจากการทำงาน โอกาสในการเดินทางอาจมีโอกาสได้เดินทางไปในที่ที่คุณใฝ่ฝัน สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร สิ่งที่จะเกิดขึ้นสำหรับ บุคคลที่เกิดในวันจันทร์ที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั้นมีดวงชะตาที่เปรียบเสมือนแสงจันทร์ยามค่ำคืน เต็มไปด้วยความอ่อนโยนความละเอียดอ่อนและความเข้าใจผู้อื่นคุณเป็นผู้ที่มีเสน่ห์ดึงดูดและสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้างได้ง่ายไพ่บ่งบอกถึงช่วงเวลาแห่งความสงบสุขความสุขและการเติบโตทางจิตใจ ภาพรวมเหตุการณ์ที่อาจเกิดขึ้น ความสงบและสันติคุณจะได้สัมผัสกับความสงบภายในใจและความสุขที่เรียบง่ายชีวิตจะมีความสมดุลและมีความสุขมากขึ้น ความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นความสัมพันธ์กับคนรอบข้างจะราบรื่นและอบอุ่นมากขึ้น อาจมีโอกาสได้พบปะผู้คนใหม่ๆที่เข้ามาเติมเต็มชีวิต การเติบโตทางจิตใจคุณจะได้เรียนรู้และพัฒนาตนเองในด้านจิตใจมากขึ้น อาจสนใจศึกษาธรรมหรือฝึกฝนจิตใจ โอกาสใหม่ๆจะมีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตอาจเป็นโอกาสทางการงานการเงินหรือความรักควรเปิดใจรับโอกาสเหล่านั้น ความสำเร็จในหน้าที่การงานการทำงานของคุณจะราบรื่นมีความคิดสร้างสรรค์และได้รับการยอมรับจากผู้อื่น ความสุขในชีวิตคู่หากมีคู่รักอยู่แล้วความสัมพันธ์จะมั่นคงและอบอุ่นมากขึ้น อาจมีการวางแผนอนาคตร่วมกัน สุขภาพแข็งแรงโดยรวมแล้วสุขภาพของคุณจะแข็งแรงดีแต่ควรดูแลสุขภาพจิตให้ดีด้วยการพักผ่อนให้เพียงพอและออกกำลังกายสม่ำเสมอ สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร สิ่งที่จะเกิดขึ้นสำหรับ บุคคลที่เกิดในวันอังคารที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั้นมีดวงชะตาที่เปรียบเสมือนเปลวเพลิงที่ร้อนแรงเต็มไปด้วยพลังงานความกล้าหาญและความมุ่งมั่นคุณเป็นผู้ที่มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์และมาก่อจะก้าวไปข้างหน้าอยู่เสมอไพ่บ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณซึ่งอาจนำมาซึ่งโอกาสใหม่ๆและความสำเร็จ ภาพรวมเหตุการณ์ที่อาจเกิดขึ้น การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ชีวิตของคุณกำลังจะเข้าสู่ช่วงเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญอาจเป็นการเปลี่ยนงานเปลี่ยนที่อยู่หรือการเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ ฮ่าฮ่า ความสำเร็จในหน้าที่การงานคุณจะมีโอกาสได้แสดงความสามารถ และได้รับการยอมรับจากผู้อื่น อาจมีโอกาสเลื่อนขั้นหรือได้รับมอบหมายงานใหม่ๆที่ท้าทาย ความก้าวหน้าในธุรกิจหากคุณทำธุรกิจส่วนตัวจะมีโอกาสขยายกิจการหรือได้ลูกค้ารายใหม่ๆเข้ามา ความรักที่เร่าร้อนชีวิตความรักของคุณจะเต็มไปด้วยสีสันและความตื่นเต้นอาจมีช่วงเวลาที่โรแมนติกหรือการเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ ฮ่าฮ่า สุขภาพแข็งแรงโดยรวมแล้วสุขภาพของคุณจะแข็งแรงดีแต่ควรระวังเรื่องอุบัติเหตุเล็กน้อย การเดินทางที่น่าตื่นเต้นอาจมีโอกาสได้เดินทางไปในที่ที่คุณไม่เคยไปมาก่อน สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร สิ่งที่จะเกิดขึ้นสำหรับ บุคคลที่เกิดในวันพุธที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั้นมีดวงชะตาที่เปรียบเสมือนสายน้ำที่ไหลเย็นเต็มไปด้วยความสงบเยือกเย็นความฉลาดและความสามารถในการปรับตัวคุณเป็นผู้ที่มีความคิดสร้างสรรค์และชอบเรียนรู้สิ่งใหม่ๆอยู่เสมอไพ่บ่งบอกถึงโอกาสในการเรียนรู้และพัฒนาตนเองรวมถึงความสำเร็จในด้านการศึกษาและวิชาการ ภาพรวมเหตุการณ์ที่อาจเกิดขึ้น การเรียนรู้และพัฒนาตนเองคุณจะมีโอกาสได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆหรือศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้นอาจมีโอกาสได้เดินทางไปต่างประเทศเพื่อศึกษาต่อ ความสำเร็จในด้านการศึกษาหากคุณเป็นนักเรียนนักศึกษาจะมีผลการเรียนที่ดีได้รับรางวัลหรือทุนการศึกษา การทำงานที่ใช้ความคิดสร้างสรรค์คุณจะได้ทำงานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์และการวิเคราะห์ข้อมูลเช่นงานด้านศิลปะการออกแบบหรือการวิจัย ความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนร่วมงานคุณจะมีความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนร่วมงานและได้รับความช่วยเหลือจากคนรอบข้าง สุขภาพแข็งแรงโดยรวมแล้วสุขภาพของคุณจะแข็งแรงดีแต่ควรระวังเรื่องความเครียดจากการทำงาน การเดินทางเพื่อพักผ่อน อาจมีโอกาสได้เดินทางไปเที่ยวพักผ่อนเพื่อผ่อนคลาย สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร สิ่งที่จะเกิดขึ้นสำหรับ บุคคลที่เกิดในวันพฤหัสบดีที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั้น มีดวงชะตาที่เปรียบเสมือนท้องฟ้าที่กว้างใหญ่ เต็มไปด้วยความหวังความเมตตาและความยุติธรรม คุณเป็นผู้ที่มีความรอบรู้มีหลักการ และเป็นที่พึ่งพาของคนรอบข้างไพ่บ่งบอกถึงโชคลาภและความสำเร็จที่กำลังจะมาถึงในชีวิตของคุณ ภาพรวมเหตุการณ์ที่อาจเกิดขึ้น โชคลาภและความสำเร็จ คุณจะมีโอกาสได้รับโชคลาภหรือได้รับผลตอบแทนจากสิ่งที่คุณได้ทำมาในอดีตอาจเป็นการได้รับเงินก้อนโตหรือการเลื่อนตำแหน่ง ความก้าวหน้าในหน้าที่การงาน การทำงานของคุณจะราบรื่นมีความก้าวหน้า และได้รับการยอมรับจากผู้บังคับบัญชา ความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้ใหญ่ คุณจะได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่หรือผู้ที่มีอายุมากกว่า การเดินทางที่ราบรื่น หากมีการเดินทางจะเป็นไปด้วยความราบรื่นและปลอดภัย สุขภาพแข็งแรง โดยรวมแล้วสุขภาพของคุณจะแข็งแรงดีแต่ควรระวังเรื่องของความเครียด การทำบุญกุศล คุณจะมีจิตใจเมตตาและชอบทำบุญกุศล ซึ่งจะส่งผลดีต่อชีวิตของคุณ สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร สิ่งที่จะเกิดขึ้นสำหรับ บุคคลที่เกิดในวันศุกร์ที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั้นมีดวงชะตาที่เปรียบเสมือนดาวศุกร์ที่ส่องแสงระยิบระยับเต็มไปด้วยความรักความเมตตาและความอ่อนโยน คุณเป็นผู้ที่มีเสน่ห์ดึงดูด และสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้างได้ง่ายไพ่บ่งบอกถึงโอกาสในการพัฒนาความสัมพันธ์และความรักรวมถึงความสำเร็จในด้านศิลปะและความคิดสร้างสรรค์ ภาพรวมเหตุการณ์ที่อาจเกิดขึ้น ความรักที่สวยงาม ชีวิตความรักของคุณจะเต็มไปด้วยความสุขและความโรแมนติก อาจมีโอกาสได้พบรักแท้หรือความสัมพันธ์เดิมๆจะยิ่งแน่นแฟ้นขึ้น ความสำเร็จในด้านศิลปะ หากคุณมีความสนใจในด้านศิลปะจะมีผลงานที่ได้รับการยอมรับและประสบความสำเร็จ ความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนฝูง คุณจะมีเพื่อนที่ดีคอยให้กำลังใจและสนับสนุนเสมอ การสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ คุณจะมีไอเดียใหม่ๆ และมีความคิดสร้างสรรค์ในการทำงานหรือในชีวิตประจำวัน สุขภาพที่ดีโดยรวมแล้วสุขภาพของคุณจะแข็งแรงดีแต่ควรดูแลเรื่องความเครียด การเดินทางเพื่อพักผ่อน อาจมีโอกาสได้เดินทางไปเที่ยวพักผ่อนเพื่อผ่อนคลาย สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร สิ่งที่จะเกิดขึ้นสำหรับ บุคคลที่เกิดในวันเสาร์ที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั้นมีดวงชะตาที่เปรียบเสมือนท้องทะเลที่กว้างใหญ่ เต็มไปด้วยความลึกลับความมั่นคง และความอดทน คุณเป็นผู้ที่มีความรับผิดชอบสูงมีระเบียบวินัย และมุ่งมั่นกับเป้าหมายที่ตั้งไว้ไพ่บ่งบอกถึงความสำเร็จที่เกิดจากความพยายามและความอดทนของคุณ ภาพรวมเหตุการณ์ที่อาจเกิดขึ้น ความสำเร็จที่เกิดจากความพยายาม สิ่งที่คุณได้ลงทุนไปในอดีต จะเริ่มเห็นผลและนำมาซึ่งความสำเร็จที่คุณต้องการ ความมั่นคงในชีวิต ชีวิตของคุณจะมีความมั่นคงมากขึ้น ทั้งในด้านการเงินและการงาน ความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้น ความสัมพันธ์กับครอบครัวและเพื่อนฝูงจะแน่นแฟ้นมากขึ้น การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ คุณจะมีโอกาสได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ที่จะนำไปสู่การพัฒนาตนเอง สุขภาพแข็งแรง โดยรวมแล้วสุขภาพของคุณจะแข็งแรงดีแต่ควรระวังเรื่องของความเครียดจากการทำงาน การเดินทางไกล อาจมีโอกาสได้เดินทางไกลเพื่อทำธุรกิจหรือท่องเที่ยว สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร